ไม่มีใครคาดคิดว่าตำรวจหญิงธรรมดาคนหนึ่ง จะกล้าลุกขึ้นสู้กับอำนาจมืดที่ครองประเทศมานานนับสิบปี เธอไม่ได้แค่จับคนร้าย แต่กำลังเขย่ารากของระบบที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความกล้า แต่มันคือเรื่องของใครสักคนที่ยอมเป็นแสงกลางเงามืด ไม่มีใครคาดคิดว่าเช้าวันจันทร์ธรรมดาจะกลายเป็นวันที่พลิกชีวิตของใครหลายคน ภายในห้องประชุมใหญ่ของสำนักงานรัฐระดับประเทศที่เต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูงเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ และเลขาประจำหน่วยทุกคนแต่งกายสุภาพเรียบร้อยนั่งประจำที่รอการประชุมเริ่มขึ้นตามปกติ ทันใดนั้นเสียงประตูเปิดออกอย่างแรงพร้อมกับการปรากฏตัวของหญิงสาวในเครื่องแบบตำรวจยศร้อยตำรวจเอกใบหน้าของเธอเรียบนิ่งดวงตาแน่วแน่ เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นมือขวาถือแฟ้มเอกสารหนามือซ้ายกำกุญแจมือไว้แน่น เธอเดินเข้ามากลางห้องอย่างมั่นคงท่ามกลางสายตาที่ตกตะลึงของผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนเงียบสนิทราวกับมีบางอย่างหยุดเวลาไว้ ดิฉันร้อยตำรวจเอกณัฐริกามีหมายจับตามกฎหมายจากศาลอาญากรุงเทพใต้ เสียงเธอชัดถ้อยชัดคำไม่มีสั่นสะท้านแม้แต่น้อย เธอเดินตรงไปยังชายสูงวัยในชุดสูทสีเทาเข้มผู้เป็นหัวหน้าสำนักงานที่ทุกคนเคารพนับถือมานานหลายปีสีหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนไปชายคนนั้นพยายามลุกขึ้นยืนแต่เสียงของตำรวจหญิงกลับดังขึ้นอีกครั้ง กรุณาอย่าขัดขืนข้าท่านถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินภาครัฐ และการใช้อำนาจโดยมิชอบ ทุกคนในห้องอ้าปากค้างเงียบสงัดทันทีไม่มีใครพูดอะไรออกมาได้แม้แต่คำเดียวบางคนมองหน้ากันด้วยความตกใจบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้โดยไม่รู้ตัว หญิงสาวค่อยๆเปิดแฟ้มอ่านข้อกล่าวหาเสียงดังชัดเจนทุกถ้อยคำที่เอ่ยออกมาเหมือนกระแทกใจผู้ฟัง ชายผู้เป็นหัวหน้าพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่น้ำเสียงของเขาสั่นเขายกมือขึ้นเล็กน้อยเหมือนจะปฏิเสธแต่สายตาของตำรวจหญิงนั้นแน่วแน่เกินกว่าจะมีใครเปลี่ยนใจเธอได้เธอหยิบกุญแจมือขึ้นช้าๆแล้วพูดประโยคที่ไม่มีใครลืมไปตลอดชีวิตในห้องนี้กฎหมายอยู่เหนือทุกคนไม่ว่าจะมีตำแหน่งสูงแค่ไหนเธอใส่กุญแจมือเขาช้าๆท่ามกลางความเงียบที่ปกคลุมทั้งห้องเงียบราวกับป่าช้าไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าพูดบางคนเพียงแต่หายใจเบาๆราวกับกลัวว่าเสียงจะดังเกินไปชายผู้ถูกจับยังคงนั่งนิ่งสีหน้าซีดเผือดเหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าผากมือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะที่กุญแจมือเย็นเฉียบถูกล็อกแน่นกับข้อมือทั้งสองข้างตำรวจหญิงหันไปมองหัวหน้าฝ่ายกฎหมายที่นั่งอยู่ใกล้ๆแล้วพยักหน้าเบาฮ่าฮ่าโปรดประสานงานกับเจ้าหน้าที่ด้านนอกเพื่อเตรียมนำตัวผู้ต้องหาไปยังสถานีตำรวจทันทีเสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่จากด้านนอกดังเข้ามาพร้อมกับชายสองคนในชุดพลเรือนที่ก้าวเข้ามาด้วยท่าทางเคร่งขรึมพวกเขารับหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาขณะที่ชายคนเดิมกำลังถูกพยุงให้ลุกขึ้นจากเก้าอี้เขาหันมามองรอบห้องด้วยสายตาว่างเปล่าแล้วหยุดอยู่ที่ตำรวจหญิงคนเดิมเธอรู้ไหมว่าเธอกำลังทำลายใครอยู่ เขากระซิบเบาๆแต่แฝงด้วยแรงกดดัน หญิงสาวไม่หลบสายตาเธอตอบกลับอย่างหนักแน่น ดิฉันไม่ได้ทำลายใคร ดิฉันเพียงแค่ทำตามหน้าที่เพื่อรักษาความยุติธรรม เสียงฝีเท้าของทั้งสามดังขึ้นเรื่อยๆจนลับหายไปที่หน้าประตูเหลือเพียงความเงียบ และความอึ้งของทุกคนที่ยังคงนั่งอยู่กับที่ ชายหญิงบางคนเริ่มหันมามองหน้ากันบ้างเริ่มกระซิบบ้างถอนหายใจทุกคนเริ่มตระหนักได้ว่าสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่ใช่เพียงข่าวใหญ่ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่ยิ่งกว่านั้นมากผู้คนเริ่มกระซิบถามกันเบา ฮ่าฮ่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่จริงเหรอที่เขาโกงงบประมาณ แล้วคนอื่นๆละรู้เรื่องนี้ไหม เสียงพึมพำดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งตำรวจหญิงคนเดิม ร้อยตำรวจเอกณัฐริกายังคงยืนอยู่หน้าห้องประชุมเธอเงยหน้าขึ้นมามองผู้คนตรงหน้าแล้วพูดด้วยน้ำเสียงชัดเจน ดิฉันรู้ว่าทุกคนในที่นี้ตกใจและบางท่านอาจไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ขอให้ทราบไว้ว่า นี่ไม่ใช่จุดจบมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการสอบสวนที่ลึกลงไปกว่านี้เสียงในห้องเงียบลงอีกครั้งทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ เรามีหลักฐานชัดเจนถึงการทุจริตที่เกิดขึ้นภายในองค์กรนี้ และขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่าตั้งแต่นาทีนี้ไปทุกฝ่ายจะถูกสอบปากคำอย่างเป็นทางการเธอหยิบเอกสารอีกฉบับขึ้นมาจากแฟ้ม และยื่นให้กับรองหัวหน้าฝ่ายบริหาร นี่คือคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบภายใน และคำสั่งอายัดข้อมูลของหน่วยงานทั้งหมดชายผู้รับเอกสารมือสั่นเล็กน้อยขณะที่เปิดดูเขาถึงกับหน้าถอดสี เมื่อเห็นรายชื่อผู้ที่จะถูกสอบสวนในเบื้องต้นณัฐริกาเดินออกจากห้องประชุมไปอย่างเงียบๆทิ้งไว้เพียงกลิ่นอายของความเปลี่ยนแปลงบรรยากาศของความหวาดหวั่น และคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบอีกมากมายใครอยู่เบื้องหลังจริงๆหัวหน้าคนเดียวหรือมีใครอีกใครคือผู้สมรู้ร่วมคิดและใครกำลังกลัวที่สุดในตอนนี้หลังจากที่ร้อยตำรวจเอกณัฐริกาออกจากห้องประชุมไปบรรยากาศในองค์กรก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีการพูดคุยเล่นระหว่างพนักงานไม่มีแม้แต่ใครกล้าเดินเข้าไปในห้องของหัวหน้าคนเดิมที่ถูกจับสำนักงานที่เคยคึกคักกลับกลายเป็นสถานที่เงียบงันเต็มไปด้วยความสงสัยความกลัวและความไม่ไว้วางใจขณะเดียวกันหน้าอาคารอีกฝั่งหนึ่งของสำนักงานณัฐริกากำลังนั่งอยู่ในห้องสอบสวนพิเศษ รายงานที่มีตราครุฑสีทองปิดผนึกแน่นหนาอยู่ตรงหน้าเธอชายวัยกลางคนในเครื่องแบบตำรวจระดับสูงเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มอีกฉบับณัฐริการายงานการเงินย้อนหลังห้าปีพบเส้นทางการโอนเงินที่น่าสงสัยจำนวนมากมีบัญชีลับที่เชื่อมโยงไปยังต่างประเทศ และมีชื่อบุคคลภายในองค์กรของเธอไม่ต่ำกว่าเก้าคนเธอเงยหน้าขึ้นมาช้าๆดวงตาแน่นิ่งแต่เต็มไปด้วยไฟเราเริ่มเห็นภาพแล้วค่ะผู้กำกับเธอเปิดแฟ้มของตนเองเผยให้เห็นรูปถ่ายการแอบถ่ายเอกสารบันทึกการประชุมลับ และข้อความแชทที่ส่งกันในกลุ่มไลน์กลุ่มหนึ่งที่น่าตกใจคือหนึ่งในคนที่ปรากฏอยู่ในนั้นคือรองหัวหน้าฝ่ายบัญชี ผู้ที่เพิ่งรับเอกสารคำสั่งอายัดเมื่อชั่วโมงก่อนหน้าณัฐริกากัดริมฝีปากเบา ฮ่าฮ่าพวกเขาวางแผนกันมานาน ใช้ชื่อของหัวหน้าบังหน้า แต่เบื้องหลังอาจมีใครที่ใหญ่กว่านั้นอีกเสียงโทรศัพท์สั่นเบาๆบนโต๊ะชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้เธอชะงักไปชั่วครู่ พันตำรวจเอกกฤษหน่วยข่าวกรองพิเศษเธอกดรับสายณัฐริกาฟังให้ดีเราพบความเคลื่อนไหวของคนในระดับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ประโยคนั้นทำให้ในตาของเธอเปลี่ยนไปทันทีคดีที่เคยคิดว่าเป็นเพียงการทุจริตภายในองค์กรกำลังลุกลามกลายเป็นคดีระดับชาติเธอหลับตาลงแผ่วเบาสูดลมหายใจลึกแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นเราจะหยุดไม่ได้อีกต่อไปแล้วณัฐริกาวางสายอย่างแน่วแน่ขณะที่เธอกำลังเตรียมเอกสารลับอีกชุดเสียงเคาะประตูดังขึ้นเข้ามาค่ะเจ้าหน้าที่หนุ่มจากฝ่ายสืบสวนเดินเข้ามาพร้อมใบหน้าตึงเครียดร้อยตำรวจเอกครับเราได้รับแจ้งจากสายข่าวว่า มีการทำลายหลักฐานเกิดขึ้นที่บ้านพักส่วนตัวของอดีตรองหัวหน้าฝ่ายบัญชีครับเธอเงยหน้าขึ้นทันทีใครเป็นคนทำ มีชายสองคนสวมหน้ากากใช้ไฟเผาเอกสารทั้งหมดแล้วหลบหนีไปได้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงกล้องวงจรปิดถูกตัด แต่เรากู้ไฟล์บางส่วนได้จากระบบสำรองณัฐริกาลุกขึ้นทันทีหยิบแฟ้มเอกสารและสวมแจ็คเก็ตเครื่องแบบของเธอไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ฉันจะไปเองบ้านพักของอดีตรองหัวหน้าฝ่ายบัญชี ตั้งอยู่ชานเมืองเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ดูหรูหราแต่ปิดทึบร่องรอยของไฟไม่ยังคงหลงเหลืออยู่บริเวณโรงรถเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกำลังทำงานอย่างเร่งด่วนณัฐริกาเดินตรงไปยังห้องที่ถูกเผา และหยิบถุงพลาสติกซีลที่ข้างในมีเศษกระดาษไม่เพียงครึ่งเดียวเธอมองดูอย่างละเอียดแล้วหยิบแว่นขยายขึ้นมานี่มันลายเซ็นของใคร ลายเซ็นที่เกือบถูกทำลายยังพอมองออกมันเป็นชื่อของบุคคลที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังณัฐริกาชะงักเธอก้าวถอยหนึ่งก้าวรู้ทันทีว่าเธอกำลังแตะต้องเครือข่ายที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศโทรศัพท์ในกระเป๋าของเธอสั่นอีกครั้งคราวนี้ เป็นข้อความไม่มีชื่อผู้ส่งแต่มีเพียงข้อความสั้นฮ่าฮ่าถ้ายังไม่หยุดจะไม่มีครั้งต่อไปเธออ่านข้อความนั้นซ้ำสองครั้งก่อนจะกดลบแล้วยิ้มเล็กน้อยแสดงว่าเขาเริ่มกลัวแล้วเธอหันไปหาเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเตรียมออกหมายค้นบ้านพักของรัฐมนตรีทันทีและขอคำสั่งพิเศษจากศาลเรายังไม่หยุดจนกว่าทุกคนจะถูกเปิดโปงหมดไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นณัฐริกา และทีมเจ้าหน้าที่พิเศษก็เดินทางมายังบ้านพักหรูใจกลางเมืองซึ่งเป็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบ้านหลังนี้มีกำแพงสูงกล้องวงจรปิดรอบด้าน และมีการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อขบวนรถตำรวจมาถึงประตูเหล็กอัตโนมัติเปิดออกช้าๆราวกับรับรู้ถึงคำสั่งจากศาลที่ถูกต้องตามกฎหมายณัฐริกาเดินลงจากรถพร้อมแฟ้มเอกสารในมือ และหมายค้นลงนามโดยศาลอาญาพิเศษเธอก้าวเข้าไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบการเงิน และผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีแบ่งทีมเป็นสามส่วนเธอสั่งทีมหนึ่งตรวจสอบห้องทำงานทีมสองเข้าไปที่ห้องคอมพิวเตอร์ทีมสามดูบัญชี ธนาคารเอกสารโอนเงิน และไฟล์ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานเสียงหนึ่งดังขึ้นจากบันไดชั้นสอง ขอถามว่านี่มันเรื่องอะไรกันครับ ชายวัยกลางคนในชุดลำลองยืนมองลงมาเขาคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสีหน้าของเขายังคงสงบ แต่ดวงตาแฝงความกังวล ดิฉันร้อยตำรวจเอกณัฐริกาขอนำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านพักของท่านตามคำสั่งศาลค่ะ รัฐมนตรีนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าเชิญตรวจสอบตามสบายครับผมไม่มีอะไรต้องปิดบังณัฐริกายิ้มบาง ฮ่าฮ่าขอบคุณสำหรับความร่วมมือค่ะ เวลาผ่านไปประมาณ สี่สิบ นาทีทีมไอทีสามารถเจาะเข้าระบบคอมพิวเตอร์ส่วนตัวได้ และพบโฟลเดอร์ลับที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนโฟลเดอร์นี้ มีชื่อเรียบง่ายว่า Project S ภายในมีเอกสารหลายสิบไฟล์รายการโอนเงินจากบัญชีในประเทศไปยังบัญชีในต่างประเทศ พร้อมชื่อของบุคคลต่างๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมถึงชื่อของนักธุรกิจผู้บริหารระดับสูง และแม้กระทั่งนักการเมืองอีกหลายคนณัฐริกาอ่านข้อความแต่ละบรรทัดด้วยหัวใจที่เต้นแรงมันมากกว่าที่เธอคาดคิดไว้มาก นี่ไม่ใช่แค่การทุจริตองค์กร แต่มันคือขบวนการฟอกเงินระดับชาติ ที่โยงใยกันทั้งเครือข่าย ขณะนั้นเองโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ เป็นเบอร์ที่เธอไม่รู้จัก เธอกดรับสายด้วยความระวัง คุณกำลังก้าวข้ามเส้นที่ไม่ควรก้าว เสียงทุ้มต่ำพูดมาแผ่วเบา ใคร คนที่รู้ดีว่าความจริงบางเรื่องควรถูกฝังไว้ณัฐริกายืนนิ่งสายตาจ้องออกไปนอกหน้าต่างบ้านพักหรูก่อนจะพูดกลับไปช้าๆชัดถ้อยชัดคำ และฉันก็เป็นคนที่เชื่อว่า ความจริงบางเรื่องต้องถูกเปิดเผยไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามเสียงปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะวางสาย โดยไม่มีคำตอบกลับมาณัฐริกายืนถือโทรศัพท์ไว้นิ่งๆชั่วครู่แล้วหันไปหาทีมของเธอที่เพิ่งเดินเข้ามาจากห้องด้านใน เจออะไรเพิ่มเติมไหม เจ้าหน้าที่ฝ่ายไอทีตอบทันที มีอีกเครื่องหนึ่งครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวอยู่ในห้องใต้ดินมีระบบเข้ารหัสหลายชั้นเราเพิ่งถอดดิสก์หลักออกมาได้ และกำลังถอดข้อมูลอยู่ครับณัฐริกาพยักหน้า ดีค่ะรีบจัดส่งให้แผนกพิสูจน์หลักฐานดิจิทัลทันทีเราไม่มีเวลามาก ในใจของเธอรู้ดีว่า เมื่อก้าวเข้าสู่ระดับนี้แล้วทุกฝีก้าวของเธอ จะถูกจับตาไม่ใช่แค่โดยเจ้าหน้าที่รัฐ แต่รวมถึงเครือข่ายใต้ดินที่มีอำนาจซ่อนอยู่ คืนวันนั้นณัฐริกานั่งอยู่ในห้องทำงานชั่วคราวของเธอ ในสำนักงานพิเศษหลักฐานที่ได้จากบ้านรัฐมนตรีถูกแยกเป็นหมวดหมู่ เอกสารการเงิน ลายเซ็น ข้อความแชท และรายชื่อบัญชีลับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอขนลุกคือบันทึกเสียงที่พบในดิสส่วนตัวมีเสียงสนทนาแบบลับๆ ระหว่างรัฐมนตรีกับใครบางคน เงินจะถูกโอนไปฮ่องกงตามแผน อีกไม่นานเขาจะขึ้นตำแหน่งแล้วไม่มีใครแตะเราได้อีก แล้วพวกที่ในองค์กรจะสงสัยไหม ก็แค่โยนหัวหน้าเก่าไปเป็นแพะถ้ามีใครเริ่มขุด ก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมณัฐริกาหลับตาลงถอนหายใจลึกนี่มันลึกกว่าที่เธอคิดไว้หลายเท่านี่ ไม่ใช่แค่ขบวนการโกงกินธรรมดา แต่มันคือการวางแผนอำนาจ เพื่อยึดรัฐจากเบื้องหลัง เธอหันไปเปิดแฟ้มบุคคลเฝ้าระวังระดับ เอ ซึ่งมีภาพถ่ายของบุคคลในรัฐบาลนักธุรกิจใหญ่ผู้บัญชาการระดับสูง ทุกใบหน้าคือผู้ที่เคยแตะต้องไม่ได้ในประเทศนี้ เธอหยิบปากกาแดงขึ้นมาวงชื่อหนึ่ง แล้วเขียนคำว่า ต่อไปณัฐริกาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรออกไปหาหน่วยสืบสวนพิเศษสายลับ จัดทีมเงาสามทีมติดตามบุคคลในลิสต์ทันที ห้ามให้หลุดรอดแม้แต่คนเดียว ทราบแล้วครับ แล้วตัวท่านล่ะ เธอหยุดคิดเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฉันจะเดินหน้า ต่อจนถึงที่สุดไม่ว่าจะต้องเผชิญกับใครก็ตาม รุ่งเช้าวันถัดมาข่าวการบุกค้นบ้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแพร่กระจายไปทั่วทุกสื่อทั้งโทรทัศน์เว็บไซต์ข่าว และโซเชียลมีเดียกระแสวิพากษ์วิจารณ์เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆบ้างกล่าวชื่นชมบ้างก็ตั้งคำถามถึงแรงจูงใจของตำรวจหญิงที่กล้าท้าทายอำนาจระดับสูงเช่นนี้ณัฐริกายังคงอยู่ในห้องปฏิบัติการรับรายงานจากทีมสืบสวนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาพบความเชื่อมโยงของเงินทุนจากองค์กรรัฐไปยังมูลนิธิปลอมในต่างประเทศหลักฐานแสดงการฟอกเงินจำนวนมหาศาลผ่านชื่อบุคคลที่ไม่มีตัวตนจริงแต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองคือในรายชื่อผู้รับผลประโยชน์จากบัญชีลับมีชื่อของนายกรัฐมนตรีปรากฏอยู่ในรายงานอย่างชัดเจนเธอนิ่งงันใจเต้นแรงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้มือเธอสั่นเบาๆขณะที่เลื่อนเอกสารไปหน้าถัดไป เป็นหลักฐานการอนุมัติงบประมาณจากคณะรัฐมนตรีซึ่งเชื่อมโยงกับบัญชีเหล่านั้นโดยตรงเสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างรุนแรงร้อยตำรวจเอกณัฐริกาครับมีคนต้องการพบด่วนครับเธอลุกขึ้นเดินออกไปยังโถงสำนักงานด้านนอกมีชายในชุดสูทดำสองคนยืนถือเอกสารพร้อมตราครุฑระดับสูงเรามาจากสำนักนายกรัฐมนตรีมีเรื่องอะไรค่ะชายคนหนึ่งยื่นเอกสารมาให้เธอเป็นคำสั่งย้ายตัวเธอไปปฏิบัติหน้าที่นอกพื้นที่พร้อมข้อความว่า เพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของประเทศเธออ่านข้อความซ้ำช้าๆแล้วเงยหน้ามองนี่คือการกลบข่าวสีหน้าชายอีกคนพูดเสียงเรียบคุณเข้าใจผิดเราเพียงต้องการให้สถานการณ์อยู่ในความสงบณัฐริกายิ้มเย็นความสงบที่แลกมาด้วยความเงียบของความจริงเธอไม่พูดอะไรอีกหยิบเอกสารขึ้นมาเซ็นรับไว้แล้วเดินกลับเข้าไปในห้องของเธอปิดประตูแน่นภายในห้องเธอเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นอีกครั้งแนบเอกสารทั้งหมดที่ได้สืบค้นใส่แฟ้มดิจิทัลพร้อมรหัสผ่านที่ซับซ้อน และตั้งชื่อไฟล์ว่า true dot exe จากนั้นเธอส่งอีเมลไปยังนักข่าวอิสระที่เธอไว้วางใจเพียงไม่กี่คนพร้อมข้อความสั้นฮ่าฮ่าถ้าฉันหายไปจงปล่อยความจริงให้เดินทางเธอพิงเก้าอี้หลับตาลงช้าๆรู้ดีว่าหลังจากนี้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่เธอก็พร้อมที่จะสู้ค่ำคืนนั้นเมืองทั้งเมืองยังคงสว่างด้วยแสงไฟ แต่สำหรับณัฐริกาทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนอยู่ในเงามืดของความไม่แน่นอน หลังจากส่งไฟล์ true dot exe ไปยังนักข่าวอิสระสามรายที่เธอเชื่อมั่นเธอก็ปิดโทรศัพท์หลักของตัวเองเปลี่ยนมาใช้เครื่องโทรศัพท์แบบไม่มีซิมการ์ดที่เธอเตรียมไว้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน ขณะเดียวกันทีมข่าวอิสระที่ได้รับไฟล์จากเธอก็เริ่มแตกตื่นทันที เมื่อเปิดเอกสารขึ้นดูสิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่แค่เอกสารธรรมดา แต่มันคือแผนผังทั้งหมดของเครือข่ายฟอกเงินระดับชาติ ชื่อของรัฐมนตรีข้าราชการชั้นสูงนายทุนนักธุรกิจ และแม้กระทั่งบุคคลในวงการทหารต่างก็ปรากฏอยู่ในแผนผังนั้น พร้อมหลักฐานการโอนเงิน และการรับผลประโยชน์ในรูปแบบต่าง ฮ่าฮ่านักข่าวคนหนึ่งโทรหาณัฐริกา แต่เธอไม่รับสายพวกเขารู้ทันทีว่าเธอไม่ต้องการการตอบกลับ เธอต้องการการเปิดโปง รุ่งเช้าเว็บไซต์ข่าวอิสระขนาดกลางแห่งหนึ่งเผยแพร่เนื้อหาไฟล์ทั้งหมดพร้อมพาดหัวข่าวตัวโต เปิดโปงเครือข่ายฟอกเงินระดับชาติ ตำรวจหญิงกล้าท้าทายอำนาจเงา เนื้อหากระจายไวราวกับไฟลามทุ่งสื่อกระแสหลักเริ่มนำเสนอแบบกล้ากล้ากลัวกลัวขณะที่ฝ่ายรัฐบาลเริ่มออกแถลงการปฏิเสธทันทีว่า เป็นข่าวปลอม และเอกสารบิดเบือนข้อเท็จจริง แต่ผู้คนในโลกออนไลน์ไม่ยอมให้เรื่องเงียบ แฮชแท็กความจริงต้องเปิดเผยติดเทรนด์อันดับหนึ่งในไทย ภายในเวลาไม่ถึงสองชั่วโมงคนเริ่มแชร์หลักฐานหลายคนที่เคยทำงานในหน่วยงานรัฐกล้าออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมณัฐริกานั่งดูทุกอย่างเงียบๆจากมุมหนึ่งของเมืองหลวงในที่ปลอดภัย เธอรู้ดีว่าเกมนี้จะไม่จบง่าย ฮ่าฮ่าบ่ายวันนั้นมีข่าวด่วนรายงานว่ามีบุคคลระดับรัฐมนตรีสองรายลาออกจากตำแหน่งอย่างกระทันหัน โดยไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆขณะเดียวกันมีเจ้าหน้าที่บางรายเริ่มถูกสั่งพักงานเพื่อสอบสวน และแหละ โทรศัพท์เบอร์ลับของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้ง ปลายสายคือเสียงของคนที่เธอไม่คิดว่าจะได้ยินในเวลานี้ณัฐริกานี่ผมเอง รองนายกรัฐมนตรี เธอเงียบไม่ตอบ ผมรู้ว่าคุณทำไปเพราะคุณเชื่อในความยุติธรรม แต่รู้ไหมว่าคุณกำลังเผชิญอะไรอยู่ เธอยิ้มบางๆพลางตอบ ฉันรู้ ฉันเผชิญอยู่ทุกนาทีตั้งแต่วันที่ใส่กุญแจมือเขาคนนั้น เสียงในสายถอนหายใจ ถ้าคุณอยากรอดคุณต้องหายไปสักพัก ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบแล้วค่อยกลับมาณัฐริกาตอบทันทีโดยไม่ลังเล ถ้าฉันหายไป ความเงียบจะกลืนทุกอย่างอีกครั้งฉันไม่ยอม ปลายสายเงียบไป เธอวางสายหยิบไฟล์ชุดใหม่ที่ยังไม่เคยเปิดเผยออกมาดู มันเป็นข้อมูลของบัญชีลับที่เชื่อมโยงกับต่างประเทศ ที่ยังไม่มีใครได้เห็นณัฐริกาไม่ได้เพียงต่อสู้เพื่อเปิดโปง เธอกำลังต่อสู้เพื่อเปลี่ยนทั้งระบบที่เคยทำให้ความจริงกลายเป็นสิ่งผิด และเธอยังไม่หยุด สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านเบาๆบนดาดฟ้าของอาคารเก่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาณัฐริกายืนอยู่เงียบๆสายตามองไกลออกไปยังแสงไฟของเมืองหลวงเบื้องล่างเมืองที่ยังคงวุ่นวายเมืองที่เธอรู้จักดี แต่ก็เป็นเมืองที่เธอกำลังต่อสู้อย่างเงียบงันเพื่อเปลี่ยนมันให้ดีขึ้น หลังจากเปิดโปงเครือข่ายฟอกเงินระดับชาติเรื่องราวที่เธอเปิดเผยได้จุดชนวนให้เกิดกระแสสังคมอย่างรุนแรงคนออกมาชุมนุมเรียกร้องความโปร่งใสร้องขอให้รัฐบาลเปิดเผยความจริง ในเวลาเพียงไม่กี่วันรัฐมนตรีใหญ่สี่คนลาออกจากตำแหน่งหนึ่งในนั้นถูกอายัดบัญชี และเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายขณะที่อีกสองคนหายตัวไปโดยไร้ร่องรอย องค์กรตรวจสอบอิสระระดับนานาชาติเริ่มเข้ามามีบทบาทหน่วยงานความมั่นคงของไทยต้องเปิดข้อมูลต่อ ยู เอ็น และ ไอ เอ็ม เอฟ ณัฐริกา กลายเป็นชื่อที่ทั้งประเทศรู้จักไม่ใช่ในฐานะตำรวจหญิงธรรมดาอีกต่อไป แต่ในฐานะผู้หญิงที่กล้าหยุดวงจรความเงียบ แต่ท่ามกลางเสียงชื่นชม และการสนับสนุนยังมีเงา ที่ตามหลอกหลอนเธออยู่เสมอไม่ใช่แค่ภัยจากเครือข่ายที่เธอเปิดโปง แต่คือระบบที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าความกล้าของใครคนเดียวจะล้มได้ในเวลาอันสั้น เธอถูกสั่งย้ายไปประจำในตำแหน่งที่ห่างไกลจากศูนย์กลางของอำนาจไม่มีโต๊ะไม่มีอำนาจไม่มีเสียงไม่มีคนฟัง แต่เธอไม่สนใจ ณัฐริกายังคงเดินหน้าทำในสิ่งที่เธอเชื่อภายใต้เงื่อนไขที่มีแม้จะต้องใช้เวลานานเพียงใดเธอเริ่มสร้างเครือข่ายของตนเอง กลุ่มเจ้าหน้าที่เล็กๆที่เชื่อในความถูกต้อง และพร้อมจะเสี่ยงเพื่อความจริง ในห้องเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดภาคเหนือพวกเขาใช้เวลาในทุกค่ำคืนถอดรหัสหลักฐานที่เหลือจากคดีเก่าขุดค้นข้อมูลใหม่วางแผนเคลื่อนไหวแบบไม่ให้ใครตามทัน จนในวันหนึ่ง สิ่งที่เธอรอคอยก็มาถึง หมายจับฉบับใหม่จากศาลอาญาระหว่างประเทศออกให้กับผู้บงการตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด มันคือชื่อของนักการเมืองคนหนึ่งที่เคยขึ้นเวทีประกาศต่อต้านคอร์รัปชันด้วยน้ำเสียงดังกังวานมันคือชายผู้มีภาพลักษณ์ดีและเป็นที่รักของประชาชน แต่เป็นเงาที่คุมเครือข่ายทั้งระบบมาตลอดณัฐริกาเดินทางกลับมายังกรุงเทพอย่างเงียบๆไม่มีการประกาศไม่มีเสียงสื่อไม่มีการแถลงข่าวเพียงแค่ภาพเดียวที่เธอถือหมายจับระหว่างประเทศ เดินเข้าสู่รัฐสภาท่ามกลางสายตาตกตะลึงของทุกคนในห้องประชุมมันคือภาพซ้ำของวันแรกที่เธอจับหัวหน้าคนเดิมแต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงคนคนเดียวที่เธอมัดมือไว้เธอเดินไปทีละก้าวไม่เร็วไม่ช้าแต่แน่วแน่ใบหน้าของเธอยังนิ่งดวงตายังแข็งแรง และเสียงของเธอยังหนักแน่นดิฉันมาที่นี่เพื่อปิดบัญชีคดีสุดท้ายหลังจากวันนั้นผู้คนในประเทศเริ่มหันกลับมามองระบบด้วยสายตาใหม่เด็กๆในโรงเรียนเริ่มได้ยินชื่อณัฐริกาในหนังสือเรียนเธอไม่ได้เป็นเพียงตำรวจหญิงที่กล้าหาญแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความจริงความยุติธรรม และความกล้าที่ไม่ยอมแพ้แม้ว่าเธอจะไม่ได้ครองตำแหน่งสูงไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้รวยไม่ได้มีเกียรติยศจากฝ่ายใดแต่ในหัวใจของผู้คนจำนวนมากเธอคือข้าราชการที่แท้จริงผู้หญิงคนหนึ่งที่กล้ายืนหยัด ท่ามกลางเงามืดของระบบและในวันหนึ่งหากใครถามว่าคนคนเดียวเปลี่ยนแปลงประเทศได้ไหมพวกเขาจะยิ้มแล้วตอบว่าได้สิถ้าเขาชื่อว่าณัฐริกา